สูงหกเมตร
ครับ นมัสการครูบาครับ
อ่า
วันนี้พวกเรามาอยู่ที่วัดราชคีรีหิรัญญารามนะครับ มาในพิธีนะครับ หล่อพระนะครับ พระพุทธปางพระพระมหาจักรพรรดิปางเปิดโลกนะครับ หรือว่าที่เรียกว่าหลวงพ่อ
เจ้าสัว
เจ้าสัวนะครับ วันนี้เราได้เห็นศรัทธาของคณะญาติธรรมที่มีต่อเขาเรียกว่าศาสนาพุทธของเรานะครับครูบาครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ใช่ ก็การหล่อพระเนี่ยอานิสงส์ใหญ่
ครับ
นะนี้ก็มาจากต้นบุญในโยมสุพิชยาไพฑูรย์
ครับ
นะแล้วก็โยมพิปรเป็นสะพานบุญ
ครับ
การหล่อพระเนี่ยอานิสงส์ไปถึงห้ากับ
ครับ
หลวงปู่ดูบอกว่าหล่อพระหนึ่งองค์เนี่ยอานิสงส์ส่งผลถึงห้ากับ
ครับ ห้ากลับเลยนะฮะ
เปรียบเหมือนการสร้างพระเนี่ยเหมือนเปิดบัญชีไว้
ครับ
ใครมากราบหนึ่งคนก็ส่งไปถึงเจ้าภาพ
โอ้
คนมากราบวันหนึ่งร้อยคนก็ส่งถึงเจ้าภาพทั้งร้อยคน
คือไม่มีประมาณเลย
ไม่มีประมาณคนตราบใดคนยังมากราบอยู่บุญก็ส่งถึงตลอด
ครับ ครับโอ้
จนว่าองค์พระจะพังไป
ครับ นี่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะพิธีบรรจุหัวใจพระพระพุทธเจ้าใช่ไหมฮะ
ใช่หัวใจพุทธเจ้า
โอ้โห เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ร่วมบุญ
ก็เป็นความเชื่อของล้านนา
ครับ
เวลาหล่อพระก็จะต้องบรรจุหัวใจ
ครับ
อันนี้ในหัวใจเราก็ใส่พระบรมสารีริกธาตุไว้
ครับ โอ้ เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลย ก็ท่านที่ไม่ได้มาวันนี้ แต่ถ้าดูดูไลฟ์สดนะหลวง
ใช่หลวงพ่อเจ้าสัว
หลวงพ่อเจ้าสัวนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็ขอนมัสการนะครับ
อ่าจ้ะ